หุงข้าวไปวัดครับ วันนี้หนูจะแกงฟักครับ แกงฟักใส่ไก่ ไปวัดด้วยครับ วันนี้วันพระครับ ไปวัดด้วยกันนะครับ ทำกับข้าวไว้ให้แม่ด้วย ให้พี่สาว น้องสาวกับหลานไม่อยู่ครับ ไปเข้าไปธุระกัน หลายวัน หลานตัวน้อยๆแกงฟักใส่ไก่ครับ คนแถวนี้เขาจะชอบกินกะทิกันครับ แกงใส่กะทิครับ ฟักงามๆครับเห็นไหมแกงใส่กะทิใส่ผักอีตู ที่นี่จะมีพระเดินมาสองวัดครับ มันพระวัดใหญ่กับวัดโนนทรายวัดป่าเป็นวัดป่า วัดธรรมยุทธจะเดินมาก็จะใส่บาตรที่บ้านก่อน ใส่บาตรที่บ้านเสร็จก็จะไปวัดครับ ไปวัดใหญ่ วันนี้มาคนเดียว จะออมสินหนีไปข้างนอกและงอนออมสิน ออมสิน ยังมืดอยู่เลยครับ ออมสิน นั่น ไปไหนละ นั่น มาแล้ว ออมสิน เร็วรีบมาเลย เร็วๆ มาเร็วๆ ไปไหนมา ไปไหนมา นะ ไปเร็ว มาเร็ว มาแล้ว มาแล้ว สวัสดีครับก่อน นะฮะไปกินอะไรมา สวัสดีครับก่อน อยู่บ้านเตียวนะ ไปไหนมา ใกล้สุกแล้วก็ใส่ผักอีตูครับ ไปวัดด้วยกันนะครับ